ก็ วันนี้นะครับหลังจาก สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราพามาดูนะครับช่วงที่ ลิ้นจี่นะครับเริ่มแทงช่อดอกนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพามาชมนะครับพัฒนาการของเขานะครับว่าผ่านไปนะครับ1สัปดาห์นะครับพัฒนาการของเขา ขนาดไหนนะครับ ก็จาก อาทิตย์ก่อนนะครับเขา จะยาวแค่ประมาณคืบหนึ่ง นะครับเขาจะยาวแค่ประมาณคืบหนึ่ง แล้วก็ผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับเขาจะเพิ่มมาอีก1คืบนะครับเขาจะเพิ่มมาอีก1คืบ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีดอก นะครับ มีดอกบางดอกนะครับที่เขาเริ่มบานนะครับเรายังสังเกตเห็นจะเป็นขาวๆนะครับขาวๆจุดๆนะครับเขาจะเริ่มบานนะครับอันนี้นะครับอีกไม่เกิน1สัปดาห์นะครับอันนี้เขาก็จะเริ่มบานหมดแล้วก็จะเริ่มแล้ว อาทิตย์นี้ก็จะเริ่มบานแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องลงไปเอา ชันโรงนะครับขึ้นมาไว้ข้างบนเพื่อให้เขาผสมเกสรนะครับ ก็ จากที่บอกนะครับว่า ตอนที่เขานะครับเป็นช่อเล็กๆนะครับช่อประมาณนี้นะครับ อาทิตย์ที่แล้วช่อประมาณนี้ช่อเล็กๆประมาณนี้นะครับเราก็ พ่นนะครับยาฆ่าแมลงนะครับแล้วก็ยาฆ่าหนอนบวกด้วย แคลเซียมโบรอนนะครับบวกด้วยแคลเซียมโบรอนไปสังเกตว่า ดอกเขานะครับจะสะอาดมากเลย นะครับจะสะอาดมากเลยแล้วก็ดอกสมบูรณ์นะครับกิ่งสมบูรณ์ นะครับแล้วเราก็จะมีการให้น้ำนะครับให้น้ำ โชยทรงพุ่มนิดนึงนะครับ เคล็ดลับการ เขาเรียกยืดช่อนะครับเนี่ยครับสังเกตว่าถ้าเราให้น้ำนะครับช่อเขาจะยาว นะครับช่อเขาจะยาวสวยอวบนะครับ ซึ่งตัวนี้เวลาเขาติดลูกนะครับเขาก็จะเลี้ยงลูกได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันไป ก็ ในหนึ่งต้นมันจะมีหลายรุ่นนะครับสังเกตว่า ก็จะมีพวกรุ่นที่เพิ่งออก นะครับได้ไม่เยอะมาก นะครับได้ประมาณคืบหนึ่งนะครับพัฒนาการของเขาเขาก็จะต่อเนื่องแบบนี้ครับ อยู่ประมาณเหลื่อมกันอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับอย่างฝั่งนี้ นะครับก็เพิ่งจะแตก นะครับก็เพิ่งจะแตก สังเกตว่าต้นหนึ่งนะครับเขาจะเวลาเขาเป็นลูกแล้วเขาเวลาเราเก็บมันจะเก็บได้ไม่พร้อมกัน นะครับถ้าเขาแตกลักษณะนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้ ต้นนี้เขาจะ เริ่มบานนะครับเริ่มบานหน่อยนึงละ นะครับเนี่ยครับสังเกตว่า ความสมบูรณ์ของเขาถ้าเรามีการ พ่นนะครับยา ฆ่าแมลงนะครับแล้วก็เพิ่มแคลเซียมโบรอนเขาให้เขาไปเพื่อให้เขา สร้าง ตัวความแข็งแรงของดอกนะครับเพราะโบรอนเดียวนะครับ จะส่งเสริมพวก เขาเรียกรังไข่นะครับพวกรังไข่ของช่อดอกนะครับ นี่ครับ สังเกตความสมบูรณ์ของเขานะครับหลังจากที่เรา พ่นนะครับแคลเซียมโบรอนไปแล้วก็มีการโชยน้ำทรงพุ่มให้ยอดเขายืด นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ นะครับ ต้นนี้นะครับเขาก็จะ เสมอหน่อยนะครับรุ่น คราวเดียวกันนะครับ ความยาวของช่อจะใกล้เคียงกันนะครับ มันก็จะมีแค่บางต้นครับที่ เขาจะออก ไม่ต่อเนื่องเพราะว่าความสมบูรณ์ของต้นเขาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ มาดูฝั่งนี้ เนี่ยครับ พวกนี้ ก็ ประมาณคืบหนึ่งนะครับต้นนี้จะพัฒนาช้ากว่าต้นที่ผ่านมาประมาณ1สัปดาห์นะครับเนี่ยเราก็จะเห็นความแตกต่างเลยว่า ช่อดอกเขาเริ่มยืด นะครับช่อดอกเขาเริ่มยืด เขาก็จะใช้เวลาอีกประมาณอาทิตย์นึงนะครับเขาถึงจะทันพวกรุ่นพี่แต่นี้ก็จะเป็นผลดีนะครับเวลาเราเก็บนะครับเราจะได้ไม่ต้องเก็บพร้อมกันนะครับเราจะเก็บได้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งต้นนี้นะครับอาจจะพ่น แคลเซียมโบรอนนะครับเสริมให้เขาอีกสักชุดหนึ่ง นะครับอีกสักชุดหนึ่งบวกยาฆ่าแมลงนะครับบวกยาฆ่าแมลงกันไว้อีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าต้นนี้เขาเพิ่งจะออกนะครับเนี่ยครับ เวลาเขาแทงออกมานะครับ เวลาเขาแทงออกมาเขาจะแทงมาลักษณะนี้ นะครับอันนี้คือลักษณะของกิ่งที่เขาสมบูรณ์นะครับสังเกตว่าใบนะครับเขาจะมันเงานะครับถ้าเขาสะสมอาหารได้เขาจะแทงออกมานะครับ อันนี้ฝั่งโซนนี้จะเริ่มแทง นะครับเพิ่งจะเริ่มแทงออกมานะครับ ก็ นะครับมันก็จะมีโซนที่เขาเตรียม สะสมอาหารนะครับได้ไม่ทันนะครับเขาจะออกตามหลังซึ่งออกตามหลังพอเรามาลดน้ำนะครับสังเกตว่าพอเรามาลดน้ำจากที่เขาจะออกเป็นตา ดอกนะครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นตาใบ นะครับ สังเกตได้เลยนะครับโดยปกติเขาจะออกเป็นตาดอกนะครับแต่พอเขาได้น้ำเยอะเนี่ยสังเกตว่ากิ่งข้างๆเขาจะเปลี่ยนเป็นตาใบทันที นะครับอันนี้เป็นพฤติกรรมที่เราจะต้องดูเวลาให้น้ำนะครับ อยู่นี่ก็คือ พ่อแกเป็นคนให้นะครับผมไม่ได้เป็นคนให้นะครับพ่อแกก็ อาจจะกะปริมาณน้ำไม่ได้ถูกมากไม่ได้ดูพฤติกรรมของดอกนะครับแกก็จะถึงเวลาลดแกก็จะลดนะครับก็จะประมาณนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับส่วนใหญ่เราได้อยู่เราก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาดู ต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็จะยาวหน่อยต้นนี้ก็จะพร้อมๆกันนะครับ เนี่ยดูความสมบูรณ์ของเขา นะครับ อันนี้คือกิ่งที่เขาสมบูรณ์นะครับกิ่งที่เขาสมบูรณ์เขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับเขาแทงออกมามันจะยาวๆนะครับ จะเป็นกิ่งยาวๆออกมาแบบนี้ นะครับกิ่งออกมาประมาณนี้เลย แล้วพอเขาติดลูกนะครับเขาจะย้อยลงอย่างนี้นะครับลูกเขาจะไม่ได้ไปซุกอยู่ในใบนะครับถ้าลูกเขาอยู่ในซุกอยู่ในใบเขาจะไม่ค่อยโตนะครับแต่ถ้าเขาได้ย้อยออกมาลักษณะนี้ นะครับเขาจะโตได้เร็วนะครับเขาจะโตได้เร็ว นะครับสังเกตดู ความสมบูรณ์ของช่อดอกนะครับของช่อดอกของเขา นะครับเนี่ยครับถ้าต้นที่เขาสมบูรณ์เขาจะออกแบบนี้เลยนะครับ แล้ว สังเกตว่านะครับ ต้นนะครับขนาดว่าเราแต่งกิ่งนะครับช่วงที่เราเตรียมนะครับที่เราจะให้เขา ออกดอกนะครับขนาดว่าเราแต่งกลแล้วนะครับสังเกตว่า พอเขาเริ่มสะสมอาหารนะครับเขาก็จะเริ่มทึบขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราแต่งช่วงแรกนะครับแต่งกิ่งช่วงแรก กิ่งไหนที่มันทับซ้อนนะครับเราตัดออกให้หมดเลยนะครับแล้วมันจะทำให้ เวลาเขาออกดอกมานะครับดอกเขาจะไม่ได้ไปซ้อนกันอยู่ในใบนะครับถ้าไปซ้อนกันอยู่ในใบปุ๊บ พวกโรคแมลงพวกแมลงเขาจะเข้าไปอาศัยอยู่ข้างในนะครับแล้วก็จะทำให้เวลา มันออกดอกมาก็จะมีพวกแมลงมากัดกินใบนะครับเนี่ยครับสังเกตดูนะครับ เวลาเขาติดลูกมาเนี่ยเขาจะไม่มีกิ่งที่ซ้อนกันถ้าเราตัดแต่งกิ่งให้มันห่างนะครับแต่ถ้าโซนไหนที่มันทึบอย่างเช่นข้างบนนะครับสังเกตว่า กิ่งเขาจะซ้อนกันนะครับพอกิ่งเขาซ้อนกันแล้วปุ๊บลูกเขาจะตกอยู่ข้างใน นะครับถ้าเป็นอย่างพวกอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับถ้าเป็นอย่างพวกอย่างนี้จะดีกว่า ลูกเวลาเขาออกลูกมาลูกเขาก็จะย้อยลงนี้นะครับ ลูกเขาก็จะย้อยลง นะครับ ก็ อาทิตย์นี้นะครับ ก็เริ่มที่จะ แทงช่อนะครับแล้วก็มีดอกเริ่มบานให้เห็นนะครับก็จะสังเกตว่าจะออกทุกต้นนะครับอย่างฝั่งนั้น นะครับก็จะ เริ่มออกนะครับอย่างฝั่งนั้นก็จะมีดอกแซมใบนะครับดอกแซมใบนิดนึง นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหา นะครับไม่ใช่ปัญหาก็คือเราก็ ปล่อยเขาออกไปเรื่อยๆนะครับปล่อยเขาออกไปเรื่อยๆแล้วเราก็เก็บเรื่อยๆนะครับแต่ปีนี้จะเก็บได้ช้าหน่อยนะครับปีนี้จะเก็บได้ช้าหน่อยก็ เดี๋ยวมีอีกนะครับมีอีกอยู่ สองแปลงนะครับจะมีแปลงกลางกับแปลงล่างนะครับเดี๋ยวเราไปลงไปดูแปลงล่างกันนะครับซึ่งตัวนั้นก็จะ เริ่มนะครับ บานแล้วก็มีนะครับแต่จะไม่ทุกต้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับก็เริ่มมีแทงบ้างโน่นนี่นั่นนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มแทงแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะครับ